ใส่ตัวซอยสายพาน ใส่ตัวซอยสายพานที่เรา ว่างตัวก่อน ผูกเข้าไม้ที่เหรอ ผูกไม้ที่เหรอ พวงดู
มัดหินใหม่ครับ เอาหินไปถ่วง โอ้ย ว่าหันนี่จอดติดลม จอด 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 จอด
ตะกร้าครับ ตะกร้า
ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยครับ ขอบคุณครับ